สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับวันนี้ครับผมไปเจอโฆษณาตัวหนึ่งมาครับนี่เพื่อนหลายคนน่าจะเคยเจอนะครับเป็นโฆษณาสมาร์ทวอชนะครับเขาบอกว่านักธุรกิจร้อยล้านยังใช้เลยครับนาฬิกาตัวนี้เพราะว่าราคามันดีแต่คุณภาพมันเกินราคาไปไกลมากครับมันชื่อว่า S-Watch Color ครับซึ่ง นี่ อยู่ในมือผมแล้วครับวันนี้ผมอยากจะมาลองพิสูจน์ลองใช้งานดูครับว่ามันจะคุ้มค่าแบบในโฆษณานี้ที่เขาบอกจริงๆหรือเปล่านะครับเรามาลองดูกันดีกว่า
ฮ่าฮ่า Infinity
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าตกใจหมด ผมไม่ได้ร้องเพลงนะครับผมหมายถึงว่า S-Watch Color ตัวเนี้ยมันเป็นทุกอย่างให้เราได้เลยนะครับสารพัดประโยชน์ครับเพราะมันไม่ได้ทำได้แค่ดูเวลาเหมือนนาฬิกาธรรมดาทั่วไปไงครับมันสามารถใช้แทนโทรศัพท์มือถือได้เลยสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกอ่านข้อความฟังก์ชันจัดเต็มฟีเจอร์เยอะแยะเลยจะเป็นวัดความดันโลหิตวัดอัตราการเต้นของหัวใจโหมดการออกกำลังกายต่างๆกันน้ำกันเหงื่อหรือแม้แต่ใช้แทนชัตเตอร์ครับถ่ายรูประยะไกลได้โดยไม่ต้องตั้งเวลากดตรงนี้เอาโอ้โหเป็นทุกอย่างให้เราได้จริงๆครับได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยครับเห็นโฆษณาแล้วคิดว่ายังไงก็คุ้มค่าแน่นอนครับเลยจัดมาครับวันนี้เรามาแกะกล่องดูสัมผัสแรกทดลองใช้กันดูดีกว่านะครับ S-Watch Color ครับ Smart Watch Everyday and Luxury Design ดีครับคือหน้ากล่องของเขาครับ S-Watch Color ดีครับก็มีสีบอกนะครับสั่งสีดำมาแน่นอนผู้ชายครับก็ไม่ค่อยชอบสีฉูดฉาดเท่าไหร่ชอบแบบเน้นเรียบหรูอะไรอย่างนี้นะครับด้านหลังโอ้ใช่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 ผมลืมบอกไปครับตัวเนี้ยมันสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้เลยครับใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับนี่อ่ะไม่เป็นไรแกะกล่องดูเลยดีกว่านะครับ นี่ดูนะครับสัมผัสแรก S-Watch Color ครับมาพร้อมนะหนึ่งสองสามบริง นี่ใหม่เอี่ยมอ่องสดๆร้อนๆครับคือจริงๆมันก็เป็นเหมือนแบบมาตรฐานของสมาร์ทวอทช์ทั่วไปนะครับจะเน้นแบบเรียบๆนะครับแต่ความเฟี้ยวมันอยู่ที่ข้างในนี้ครับด้านนอกเหมือนกันปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับนี่ ที่สำคัญเป็นการชาร์จแบบแม่เหล็กด้วยครับวางแปะไปได้เลยนะครับแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่นี่นะครับเวลาชาร์จก็วางแปะไปแค่นี้เลยง่ายๆนะครับอ่าแม่เหล็กมั่งในหนึ่งกล่องหมดยังอ่าหมดแล้วนะครับเท่ากับว่าที่เราซื้อมาในหนึ่งกล่องจะมีเท่านี้ครับตัวสมาร์ทวอทช์ของเรานี่สายนะครับยังไม่ได้ใส่มาต้องใส่เองต่างหากนะครับสายชาร์จและก็คู่มือเท่านี้เองครับง่ายๆเรียบหรูนะครับโอเค มาลองใช้กันดูดีกว่า มาเริ่มต้นใช้งานกันเลยครับอันดับแรกครับเดี๋ยวงงครับนี่ มันตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับตัวปุ่มนี้จะอยู่ข้างบนนะครับนี่ก็จะวางอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไปใส่กลับด้านอย่างนี้เดี๋ยวงงนะกับหัวนะครับอ่าใส่ถูกตั้งนะครับอ่ะมาแล้วก็ถอดสายนาฬิกาออกมานะครับก็ใส่สายตามมาตรฐานปกติครับบนล่างง่ายๆเลยนะครับมันจะเป็นแบบที่เสียบเสียบเข้าอย่างนี้นี่แค่เสียบเข้าง่ายๆตรงๆนี้เลยคือ ชึบอ่าแค่นี้เองนะครับ ก็ใส่บนกับล่างไปเรียบร้อยเสร็จจบ อ่าโอเค ตัวนี้มีฟิล์มกันรอยข้างในอยู่ครับ เปิดออกไปเลย นี่อ่าอ่าเราเปิดเครื่องก่อนนะครับ กดค้างไว้แป๊บ อ่าฮัลโหลมาแล้วครับอ่า นี่อ่ะอู้เปิดเร็วจังว้าอ่ะเราต้องลองใช้เล่นดูก่อนนะครับ ก็อ่ะเหมือนว่าหน้าจอปุ๊บแล้วก็สามารถสไลด์นี่เลือกหน้าปัดได้เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โหนี่นี่ดูหรูหราจังนะครับอ่านี่อ๋อมีหลายอย่างให้เลือกนะครับ ทีนี้ก็ไปดูที่ไหนตัวแอปสิโอ้ ก็มีโอ้ทำไมเยอะมากมายเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยลงลึกอีกทีละกัน เรามาลองใส่กันก่อนเลยละกันนะครับ ก็ใส่ง่าย ๆนะครับ เป็นแบบหมุดปักนะครับ เราก็เลือกหมุดไปเลยเอาประมาณไหนอ่าเอาให้มันแน่นหน่อยละกันเนาะ เดี๋ยวมันหลุดนะนี่ปุ๊บแล้วก็เป็นที่สวมแบบปิดเข้าไปกึ๊บนี่เรียบร้อยอ่าเห็นไหมนี่ อ่าใส่ง่ายสบายครับแล้วก็กดเปิดได้เลยนี่ดูเวลาอ๋อกี่โมงแล้วอ่าดูดูเข้าไปตรงตั้งคงตั้งค่าอ่าใช้ฟังก์ชันต่างๆดีด้านนี้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นดีกว่านะครับมาดูสเปคมาดูความสามารถของเขาดีกว่าครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับเอาแบบละเอียดยิบเลย S-Watch Color นาฬิกาหลักร้อยที่ฟังก์ชันหลักล้าน ใช้ได้กับทั้ง iOS และ Android ออกแบบมาให้กระทัดรัดน้ำหนักเบาสวมใส่ไม่เกะกะ การชาร์จแบบ Docking Station วางแปะปุ๊บชาร์จได้เลย สามารถวัดการเต้นของหัวใจได้ และยังมีโหมดวัดความดันได้อีกด้วย มาพร้อมกับ Sport Tracking Mode ช่วยวัดการออกกำลังกายได้อย่างแม่นยำ แถมมีเซ็นเซอร์วัดรอบหัวใจวัดจำนวนก้าวและมาพร้อมกับโหมดออกกำลังกายครับ หน้าจอสี หนึ่งจุดห้า นิ้วสามารถเลือกรูปหน้าปัดได้ การชาร์จเต็มหนึ่งครั้งอยู่ได้นานถึง หนึ่ง อาทิตย์ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด แค่เหงื่อธรรมดานี่หายห่วงครับ ขนาดโดนน้ำราดสาดใส่ยังไม่เป็นไร หรือแม้กระทั่งพลาดทำตกน้ำก็ไม่มีปัญหา ที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยนะครับ เราสามารถเลือกตั้งได้ Set Language เลือกภาษาไทยเลย มีภาษาไทยอยู่ล่างๆหน่อยนี่มีภาษาไทยครับกดปิ้ง นะทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยหมด นี่เจ๋งอ่ะ มีสีให้เลือกถึง สี่ แบบ สี่ สไตล์เลย ถ้าสนใจสินค้าลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ในการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันนะครับให้เราเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเราครับเข้าไปใน Play Store หรือ App Store นะครับแล้วพิมพ์หาว่า FitPro แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับเมื่อเข้ามาในแอปครับก็ให้เราลงทะเบียนแล้วก็เข้าระบบด้วยรหัสที่ลงทะเบียนไว้เลยครับจากนั้นให้เราเปิด Bluetooth ของโทรศัพท์ครับแล้วก็หาคำว่า S-Watch Color นะครับนี่เอา Watch Color นี่นะครับกดปุ๊บได้เลย มันจะเป็นการเชื่อมต่อกันครับแค่นี้ก็จะใช้งานผ่านแอปได้แล้วครับซึ่งในแอปก็จะบอกข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยเขาจึงบอกจำนวนก้าวจำนวนระยะทางการเดินแคลอรี่ที่เผาผลาญไปเป็นวันเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะครับสามารถเลือกดูข้อมูลทั้งหมดได้นะครับใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ก็ได้ครับสั่งจากตรงนี้เลยนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้เวลาต้องการถ่ายก็กดที่โทรศัพท์เราได้นะครับแชะนี่สาม สอง หนึ่ง แชะนี่ครับใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้ผ่านแอปนี้เลย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถปรับตั้งค่าได้เยอะแยะเลยครับในแอปนะครับ เช่นตรงนี้ครับ Raise to Wake ครับ ก็คือเวลาเราหมุนข้อมือมาปุ๊บมันจะเปิดได้เลยหรือเปล่าอันนี้ต้องตั้งค่าผ่านแอปนะครับ หรือว่าจะเป็นเนี่ยตั้งปลุกก็ได้นะครับรวมไปถึงโหมดการออกกำลังกายนี่ครับ เดินวิ่งปั่นจักรยานอะไรมีข้อมูลทั้งหมดเลยครับ เราสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยในแอปนี้ ฟังก์ชันนี้ผมก็ชอบครับ คือการหาโทรศัพท์ครับ บางทีไม่ระวังโทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนครับ กดตัวนี้ปุ๊บหาโทรศัพท์ได้พอกดดูครับปุ๊บนี่มันจะดังตรงนี้ครับ เราก็จะหาเจอว่าโทรศัพท์ของเราอยู่ที่ไหนครับ นี่เนี่ยถ้าเจอแล้วก็ปิดไปซะเสียงดังปรับอืมทีนี้ครับเราสามารถตั้งรูปเราเป็นหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยวเลย กดด้านล่างนี้ครับคำว่าเสร็จปุ๊บ แล้วก็เลือกที่ dial setting นะครับปึ๊บอ่านะครับจะเป็นรูปอย่างนี้ครับ เราเลือกมาสักรูปหนึ่งรูปไหนก็ได้กดเลือกไปเลยครับปุ๊บแล้วทีนี้ครับกด change the dial หรือว่าแทนที่นะครับเป็นภาษาไทยนะปั๊บนี่ก็เลือกรูปไปนี่ปั๊บมารูปนี้อย่างนี้ประมาณนั้นปุ๊บโอเคแล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทวอทช์ของเราได้เลยครับ นี่ก็ระหว่างที่มันเปลี่ยนรูปอยู่มันจะขึ้นที่สมาร์ทวอทช์ของเราเป็นแบบนี้นะครับบอกว่าอ่ะก็มาส่งข้อมูลเข้ามาอยู่ครับ เราก็รอให้เสร็จก่อนนะครับนี่รอให้มันโหลดไปเสร็จก่อนนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ มันก็จะเหมือนเป็นเครื่องเปิดใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมล่ะรูปเขาอยู่ในหน้าจอแล้วโอ้โหอ่าอย่างเฟี้ยวครับ เปิดมาปุ๊บนี่ว้ายตกใจ <laughs> อ่าอะไรประมาณนี้นะครับเฟี้ยวเหนือเฟี้ยวเหนือรูปตัวเองเป็นหน้าจอได้ครับ จะได้แบบเปิดเห็นตัวเองอยู่เสมออ๋อ แจ๋ว ว้าว ฟังก์ชันเยอะแยะจัดเต็มทำไมได้มากขนาดนี้กับราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่วนตัวผมมองว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเลยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ กับ S-Watch Color ตัวนี้นะครับอ่าเห็นไหมแต่แล้วดูดีเลยอ่ะมาดูเพราะนาฬิกาหรือเพราะหน้าตาคนนะเหมือนหน้าตาคนมันดีแต่อะไรมันก็หล่อประมาณนั้นเลยนะครับ ดีนะเมียไม่อยู่ถ้าเมียอยู่โดนถ่าตบแล้วเนี่ย ครับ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 เหมือนที่บอกไปนะครับว่าเจอโฆษณาใน YouTube นี่แหละครับ เจอเยอะมากเวลาแบบจะเข้าดูวิดีโออะไรโฆษณานี้ขึ้นตลอดจนแบบอดใจไม่ไหวอ่ะซื้อฉันซะซื้อฉันซะก็แบบเอ้ยซื้อมาลองดูก็ได้เออแล้วมันก็คุ้มค่าจริงนะดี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 ผมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนก็น่าจะเคยเห็นครับกับโฆษณาตัวนี้นะครับผมเอามาทดลองใช้พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับเฮ้ยต้องพูดไปในโฆษณาด้วยดีกว่า <coughs> เก็บเสียงก่อน Seven Home Zen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ เปลี่ยนดูดีเหมือนกันเลยครับพูดแล้วดูดีจังทำไมผมพูดแล้วมันดูตลกไงไม่รู้ครับจำชื่อเลยนะครับ Seven Home Zen เพราะนี่คือสิ่งที่จะมาเขย่าวงการการขายของในประเทศไทยครับ Shopee Lazada ต้องมีสันคอนบ้างนะครับ เจอ Seven Home Zen เข้าไปอ่าผมชอบในไอเดียตัวผลิตภัณฑ์ของเขาเหมือนอย่างก่อนนั้นเนี่ยที่ตัวอ่าหูฟัง basspro Max อะไรอย่างเงี้ยคือราคามันไม่ได้แพงนะแต่แบบเบสดีมากแบบคือมันให้มาเกินราคาจริงๆอ่ะของหลายอย่างของเขามันจะเป็นแบบนี้ครับผมชอบนะครับ Seven Home Zen เพื่อนๆจำชื่อไว้เลยได้เจออีกเยอะแน่นอนและที่สำคัญถ้าเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ไปคุยกับเพื่อนก่อนเฮ้ยสวัสดีนายว่าไงเออโอเคเออสบายไปออกกำลังกายดีกว่าโอ้โหถ่ายรูปก็ได้โอ้โหครบเครื่องจริงๆเลยครับอ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับนับจำนวนก้าวสิวันนี้เดินมากี่ก้าวแล้วโอ้โหเจ็ดหมื่นแปดพันเก้า